สวัสดีค่ะพ่อหวาดค่ะ
ครับผม
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อหวาดค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับ
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมมาตามคุณพ่อ คุณพ่อฝันว่าสั่นคุณพ่อฝันเมื่อไร
ฝันเมื่อวานก่อนนะ
ฝันเมื่อวานก่อนเนาะค่ะ
แม่น อ่า
ค่ะอ่ะเว้าสู่ฟังในฝันแนวใดนอ
ก็ฝันว่า มาจะมาจากไหนดอก ก็เลยมามานั่งนั่งลงแล้วก็ไป เบื้องแขนเจ้าของ
ค่ะ
ก็นั่งเท้านี่ แขนเป็นหยังใส่เสื้อสีสีเหลืองเอ้ยสีส้ม
อืม ค่ะ
ใส่เสื้อสีส้มมันนั่งเขาไอ้แขนตัวเนี่ยมันมันพุพอง
พุเลยใช่ไหม
มันพุพองแบบ แดงออกเลยทั้งทั้งเลือดทั้งหนอง น้ำเหลืองก็ไหลลงไปอยู่กับ้พื้น
โอ
พื้นปะบ้านนะพื้น
ไหลกองเลยเหรอ
เออเป็น
อืม
ไหลเต็มเลยก็
ค่ะ
ก็เลือดก็ออกเลย
มีทั้งเลือด มีทั้งน้ำเหลือง
เออนั่นน่ะมีทั้งเหลือง้
โอ
ออกมาเป็นอะไรเนาะวะ
อืม
ก็เป็นผู้พองตื่นเช้ามาเอ้า แขนเป็นไรไม่เป็นไรเลย
อืม พอตื่น ฝันสั้นๆ ใช่ไหม
เออสั้นๆ
ฝันสั้นๆ ฝันว่าตัวเองเนี่ย แขนผู้พองเป็นหนอง
แม่นครับ
มีน้ำเหลืองไหลย้อยลงไปกองกับพื้น
อ่า แม่นครับ
อืม ในความฝันนี่เป็นทั้งแขนไหม
เป็นข้างเดียวเป็นข้างซ้ายนี่นะ
เป็นข้างซ้ายเป็นทั้งแขนไหม
เออไม่เป็นเป็นเป็นช่วงนี้ลงมาหน่อยเดียวตรง
อ๋อ เป็น เป็นแค่ช่วงเนี่ย
เอ่อจากหัวไหล่ลงมาหาศอกนี่นะ
ข้างๆอ๋อเป็นแค่ช่วงนี้
เนี่ยมันเป็นเออเพราะก็ใส่เสื้อสีส้ม
ค่ะ
สีส้มมันนี่ก็ เสื้อไอ้ตัวนั้นก็ขาด
อืม
เสื้อสีส้มมันก็ขาด
ในความฝันใช่ไหม
แม่นครับ
ขาดด้วย
เออเสื้อขาดอันนี้
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
แต่ก็ไม่รู้เป็นไรมัน
แต่อยู่ดีๆก็มีแผลพุพอง
แม่นครับมันพุพองขึ้นมาเลย
อ๋อ
พุพองเป็นแบบ เป็นแผลเป็นนั้นเลยขึ้นมาน้ำเหลืองก็ไหลออกมา
ค่ะ ค่ะ แล้วในความฝันนี่เจ็บไหม
ก็มีเจ็บบางนิดหน่อย
ในความฝันมีเจ็บด้วย
มี
อ๋อ
ก็เอาไอ้ เอามือไปจับจับดูนะ
อ๋อ
จับ มัน คือมันจะขาดมันจะอันนั้นมันเปื่อยมันอันนั้นเลย้
โอ
มันหลุดมันมันไม่ได้หลุดออกหรอกมันเป็นไอ้แดง
อืม
แดงก็มีน้ำเหลืองไหลออกมา
ค่ะ แต่มันมีความรู้สึกว่าเจ็บ
มีมีนิดหน่อย
อืม แต่ตื่นขึ้นมาก็คือไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
อืม อายุของคุณพ่อเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้า
ย่าง ย่างหกสิบ
ย่างหกสิบเนาะ
แม่นครับ
ห้าสิบเก้าย่างหกสิบพศเกิดล่ะ
ศูนย์แปด
เกิดศูนย์แปดเนาะ
อ่าเกิดเกิดวันที่เจ็ดมีนาคม
เกิดวันที่เจ็ดเนาะ
แม่นครับเกิดวันที่เจ็ดมีนาคม
เกิดวัน ค่ะ แล้วตัวเลข ตีจากฝันเนี่ย คุณพ่อจะให้ตัวเลขตัวไหน
เอาแปดสามห้า
แปดสามห้า
แม่นครับ
ตัวเลขที่จะให้ก็คือแปดสามห้า
แม่น
มีแค่นี้
แปดสามห้าก็เอา เอาเอาสองตัวเด้อ แต่ตัวพอมักไอ้สี่หกกันเยอะนะ
มักสี่หกอ๋อ
เออสี่หก
คุณพ่อชอบสี่หก
แม่นครับ
อืมพ่อเพิ่นมักสี่หกกะติดไว้ให้เพิ่นนำเนาะถ้าว่าสั่นสี่หกกับเลขสามตัวนี่แปดสามห้า
อ่า แม่นครับเอาอันนั้นไปอีกก็ได้
เลขสอง
เอาพศไอ้พศไอ้ ย่างย่างหกสิบหกศูนย์ศูนย์หกอะไรก็ได้
อันนี้คืออายุ
แม่นครับ
อายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบอ่าเอาหกศูนย์ด้วยใช่ไหม
อ่า อ่าย่างหกสิบ แม่น อ่าหกศูนย์ด้วย
อืม
เยอะๆไป
ค่ะ ตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้เนาะค่ะก็สิมีอายุเพิ่นห้าสิบเก้าย่างหกสิบปีเนาะค่ะแล้วก็พ่อซอเกิดของเพิ่นก็คือเกิดพศศูนย์แปด
วันที่ อ่าพศศูนย์แปด
ศูนย์แปดวันที่เจ็ดเนาะค่ะ
อ่า ครับวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนี่ ท่านผู้ชมสิเอาศูนย์ใส่ทั้งหน้ากับ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เนาะค่ะแต่ส่วนมากถ้า
อ่าครับ
ตัวเขียนเขาก็ต้องใส่ศูนย์ทั้งหน้าเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
แม่นครับอ่า
ค่ะแล้วก็ ตัวเลขที่คุณพ่อสิให้ตีจากฝันก็คือแปดสามห้าเนาะ
อ่า แม่นครับแปดสามห้า
ค่ะ แปดสามห้าแล้วก็เลขมากสี่หกเป็นบ่คะ
สี่หกหรือว่าจะเอาไอ้ตัวนั้นไปก็ได้เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดหรืออะไรก็ได้
เจ็ดศูนย์แปด
แม่นครับเพราะว่าไอ้เอาในพศเกิด ของพ่อนี่ละ
เอาวันที่
อ่า
บวกกับพศใช่ไหม
แม่นแม่นครับ
คุณพ่อจะเอาวันที่บวกกับพศ
แม่น
เป็นเจ็ดศูนย์แปด
แม่นครับ
ให้ท่านผู้ชมไปตัดเลนเอา
แม่น
ค่ะเป็นแนวทางของพ่อวาดค่ะ ในคลิปที่สองโค้งสุดท้ายอย่างนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากตีตัวเลขเพิ่มก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่าฝันแบบนี้สิตีตัวเลขเป็นตัวใดแต่ว่าคุณพ่อนี่ ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคุณพ่อมักบ่มักก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
แม่นครับ อ่ามากมากก็เวทนาเบิ้ง
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
หมดแล้วครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
แม่นครับ
ค่ะขอบคุณพ่อวาดได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อวาดค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ ครับ
พ่อวาดนี่เพิ่นฝันคลิปที่สองโค้งสุดท้ายค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าโตเพิ่นเอง แขนนี่ข้างซ้ายเนาะค่ะ เป็นแผลเพิ่นว่าผุพองมีหนองพองเพิ่นว่า หนองนี่กับเลือดนี่ ไหลเพิ่นว่าไหลลงมาไต่ศอกเนาะค่ะย่อยลงพื้นเพิ่นว่าไปกองอยู่พื้นพุ่นเพิ่นว่า ในความฝันนี่มีความเจ็บนิดๆเพิ่นว่าแต่ว่าเจ็บบ่แห้งเพิ่นว่าแต่ว่าหูแต่ว่าแขนนี่เปื่อยเป็นหนองเนาะค่ะ หนองปนเลือดเพิ่นว่าไหลลงไปกองอยู่พื้นเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่จับเบิ่งแขนเพิ่นว่ารู้สึกเจ็บนิดๆฝันสั้นๆฝันบ่ยาวโค้งสุดท้ายนี่ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะ เลขสามตัวแปดสามห้าเพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันตามตำราเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งในตำรามาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแปดสามห้ามักเพิ่นว่าเลขสามตัวถ้าฝันแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็สี่หกนี่ก็เป็นเลขมักเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ มักแห้งมักมาตั้งแต่ความฝันแรกเลยเพิ่นว่าค่ะ มักแห้งให้มาสี่หกเลขสองตัวเนาะค่ะห้าเก้านี่เป็นอายุของพ่อหวาดเองเนาะค่ะพ่อหวาดนี่อายุห้าสิบเก้าปีเจ็ดศูนย์แปดนี่เป็นเลขมากเนาะค่ะเจ็ดนี่เป็นวันที่เกิดเนาะค่ะ วันที่เกิดของพ่อหวาดพ่อหวาดนี่เกิดวันที่เจ็ดเพิ่นก็เลยให้เจ็ดมาเนาะค่ะ ส่วนศูนย์แปดนี่เป็นพ่อสอเกิดเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจับใส่กันเลขสามตัวเป็นเจ็ดศูนย์แปดเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นให้มาก็ไปตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าโตเพิ่นเองนี่ แขนเป็นแผลเนาะค่ะ เป็นแผลผุพองแล้วมีน้ำหนองปนเลือดไหลออกเพิ่นว่าค่ะบ่แน่เพิ่นว่าอาจสิมาอายุหรือว่าวันเกิดหรือว่าพศเกิดเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ